โอเคครับวันนี้จะมาสอนโหลดเกม bakugan นะ มีคนเรียกร้องเข้ามาอยากโหลดกันนะฮะ วิธีโหลดทำไงคุณให้คุณคลิกไปตรงค้นหา แล้วคุณพิมพ์ bakugan นะ บา คู จี เอ เอ็น กันนะ คุณก็คลิก ค้นหา มันก็ไม่มีอะไรยากมากนะ เนี่ยอันแรกเลยฮะ อันแรกเลย ให้คุณคลิกไปตรงดาวน์โหลดนะฮะ มันจะขึ้นอย่างนี้ ให้คุณคลิก Official Download นะครับ หรืออะไรเนี่ยผมอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ยฮะ ปึก ให้คุณกดไปฮะ คือผมลบออกแล้วฮะ ผมก็เลยไม่ได้แบบ เสียดายเนอะ เนาะ คุณมาแล้วขี้เกียจนะทำไงอะ โอเคฮะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ